บอกเล่าประสบการณ์การฝึกกระโดดซัฟเฟิลถอยหลัง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่อยากฝึกเล่นท่า เพื่อการกระโดดเชือกที่หลากหลายมีสีสันไม่จำเจ เริ่มจากเห็นคลิปคุณดาหวันคุณอุคุณจันนุช โดดซัฟเฟิลถอยหลังแล้วเท่มาก แต่ว่าแต่ละคนโดดเป๊ะเกินไป ผมโดดตามไม่ได้ จึงไปสิงอยู่ใน ไอ จี เจอคลิปคนไทยคนหนึ่งชื่อ ยู เอ รัน จุด มิ้น พี พี สอนโดด Running Man Backward แต่ดูแล้วท่าเหมือนกับซัฟเฟิลถอยหลังเลย จึงเกิดแรงบันดาลใจในการฝึกซ้อม เริ่มฝึกซ้อมเมื่อวันจันทร์ที่สองสิงหาคม หกสี่ เริ่มซ้อมด้วยท่า forward straddle เป็นพื้นฐาน และซ้อมเต้นถอยหลังอยู่พักหนึ่ง แล้วลองเข้าเชือกยังไม่ได้ มือยังเร็วไป มือไปข้างหน้าขาถอยหลัง พอเข้าเชือกขาก็ไปข้างหน้าตามมือ จึงอัดคลิปไปถามจันนุชในกลุ่ม <coughs> จันนุชโดดถอยหลังได้แต่อธิบายไม่ได้ จึงเรียกอุมาตอบแทน อุบอกว่าให้ฝึกเต้นเพิ่มอีก ฝึกให้ขาชิน ฝึกให้ชินจังหวะ แล้วจะได้เอง ก็มีกำลังใจขึ้นมานิดหนึ่ง สามสิงหาหกสี่ เป็นวันพักขาพอดี สี่สิงหาหกสี่ ซ้อมเต้นอย่างหนัก อยากทำท่าชัด ท่าสวยจึงเล่นใหญ่รัชดาลัย ยกเต็มที่ ดีดเต็มแรง ทั้งเหนื่อยทั้งเมื่อยจนเกือบเป็นตะคริว ยกละห้านาที ซ้อมไปหนึ่งชั่วโมง ก็ยังไม่ได้ เริ่มจะท้อเล็กน้อย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี เหมือนจะได้อีกนิดเดียว แต่ก็ไม่ได้ เหมือนครูใน ไอ จี จะรู้ว่าเราท้อ จึงลงคลิปซัฟเฟิลถอยหลัง โดยเริ่มจากท่า Heel Tap คือแตะส้น เป็นพื้นฐาน แล้วค่อยยกเข่า ถอย จึงเกิดแรงฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ห้าสิงหาคม หกสี่ ซ้อมเต้นถอยหลัง ไม่เล่นใหญ่แล้ว ยกขาต่ำๆ ก็ถอยได้เหมือนกัน ดีดเบาๆก็พอ เต้นไปเรื่อยๆให้ขาชิน ซ้อมแตะส้นไปด้วย แตะท่าแตะส้นนี้ เดี๋ยวมาต่อ อี พี สอง วัน การฝึกซ้อมเต้นซัฟเฟิลถอยหลังต่อ อี พี สอง หก สิงหาคม หกสี่ ซ้อมเต้นเบาๆ คิดไว้ในใจแล้วว่าต้องได้แน่ๆ มีแนวทางอยู่ในใจแล้ว รอให้ชินจังหวะอีกนิด มือยังเร็วอยู่ วันนี้ก็ยังไม่ได้นะ เจ็ด สิงหาคม หกสี่ โดดไปเรื่อยๆ สี่สิบ นาทีแล้ว จึงซ้อมเต้นถอยหลัง ซ้อมแตะส้นเข้าเชือก สามารถดึงจังหวะช้าลงได้แล้ว ซ้อมจนเกือบครบชั่วโมง อีก ห้า นาทีสุดท้าย ก็สามารถโดดซัฟเฟิลถอยหลังเข้าเชือกได้ ขาเริ่มชิน และมือเริ่มชินจังหวะช้าๆแล้ว สรุป ใช้เวลาฝึกซ้อมซัฟเฟิลถอยหลังไป ห้า วันถ้วน โชคดีที่มีครูดีครับ ขอขอบคุณครูทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย และมีแรงบันดาลใจ ไม่ท้อจนล้มเลิกไปก่อน จึงขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ฝึกท่าใหม่ จงอย่าท้อ ถ้าเรามีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจ มีวินัยที่จะฝึกซ้อม เราทำได้อย่างแน่นอน